สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กัดสีสวยมาก ดู แต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ โทนสีก็ไม่เหมือนกันเลย ดู นี่ก็ไม่เหมือน บางอันออกโทนเขียว บางอันก็จะชมพูเข้ม บางใบออกจะแดง บางใบแบบเนี้ย แบบนี้ มีขาว ขาวแบบตรงนี้เขียวหมดนะคะ ตรงนี้ขาว ดูสิ ลายเขา ต้นเดียวมีใบแบบประมาณกี่ลายเนี่ย 3 4 5 6 6 ลายนะคะ ส่วนอันนี้ออกมาใหม่ๆ เห็นไหม ฮาร์ฟ <laughs> ไม่ใช่ฮาร์ฟแบบแบ่งครึ่งนี้นะคะ ครึ่งบนกับครึ่งล่าง ดูดิ นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาพวกเจ้ากรุงไกเซอร์กระถางเก่าๆนะคะ แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันหายไปเลยค่ะ จะมาลื้อดูนะคะว่ามันมีหัวไหม ใบมันทิ้ง เนี่ยแบบนี้ อันนี้เป็นแดงวัว มันก็เริ่มทิ้งแบบเนี้ย ทิ้งไปแต่ละใบสองใบนะคะ เหลืออยู่ต้นหนึ่งเนี่ย อุ้ย แตกตา แตกหลอดออกมาหนึ่งหลอด แต่ว่าอาจจะไม่งาม เอ้า อันนี้หายไปแล้ว อันนี้เป็นพญาเสวตนะคะ ช่วงนี้บอนใบหาย แต่เดี๋ยวเราจะมาลื้อดูแต่ละต้นนะคะ ว่ามันมีหัวไหม แล้วหัวมันเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นกระถาง พวกกระถางที่บอนมันหายไปนะคะ เลือกมา 3-4 กระถาง ส่วนใหญ่เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะ แต่จะมีตัวนี้ที่เป็น ตัวนี้ซื้อมากระถางละ 250 บาท เป็นกวนอิมนะคะ ต้นโตแข็งแรงมาก แต่ว่าปล่อยให้นางทิ้ง นางก็เลยเดี๋ยวจะล้างให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆตัวนี้ล้างไว้แต่เมื่อวานแล้วนะคะ หัวเขา จะเห็นว่านี่เป็นรอยที่เจ้าของเดิมเขาตัดแล้วก็ฝังนะคะ เขาแบ่งจากต้นใหญ่ของเขานะคะ ก็เลยขายให้ 250 บาท จะเห็นว่าหัวของเนี่ยกวนอิม มันเริ่มแตกตาแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ ข้างๆนะคะ เขี้ยวเต็มเลยค่ะ ตัวนี้ 250 บาทเหลือแค่นี้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่บัวจะผ่าหัวแล้วก็ได้จำนวนทำจำนวนขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมารื้อเจ้ากรุงไกเซอร์ให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นไกเซอร์นะนี่ เดี๋ยวจะเคาะดินใส่ไหนดีเอ่ย เคาะดิน ส่วนใหญ่ เดี๋ยวนะไปหาอะไรมาล้วงก่อน เดี๋ยวจะเคาะดิน ชอบเอาดินเก่าไปผสมปลูกใหม่นะคะ แล้วเวลาขายไปมันก็จะมีเศษบอน ติดลงไปด้วย เอ้า อันนี้ไม่มีหัวอะไรเลย ตัวนี้เป็นต้นเบบีที่เอามาปลูกนะคะ น่าจะ ยุบ หายไปเลยมั้ง หัวก็ไม่มี เอาไม่มีจริงๆด้วย ไม่มีหัวอะไรเลย ปล่อยให้มันยุบนานแล้ว เอาเลยว่านี่ เอาตัวนี้ไม่มีหัว ตัวนี้หาย หายไปเลย อ๋อ นึกว่ามันไม่มี มันมีอยู่ค่ะ เดี๋ยว น้ำล้าง อยู่ลึกไปหน่อย น่าเห็นไหมคะ นี่เป็นหัวของเจ้ากรุงไกเซอร์ ที่เขาลงหัว อาการลงหัวของบอนจะเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ นี่นะคะ ตอนที่เอามาปลูกข้างๆไม่มีนะ เห็นไหม หัวกำลังเริ่มสร้าง ใสกิ๊กขึ้นมาเลย แล้วก็จะมีเหมือนกับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามอันนี้พร้อมจะออกเป็นหน่อนะคะ ถ้าเป็นบอนราคาแพง พี่บัวก็จะตัดแยกไปปลูก แต่อันนี้ก็ เดี๋ยวฝังลงทั้งหัวเลย เรามีเยอะ กรุงไกเซอร์ กรุงเดนมาร์ก เดี๋ยวมาดูกระถางต่อไปนะคะ กระถางนี้เอาดินไปโปะหน้ามันไว้วันก่อน แล้วว่าจะรดน้ำ แต่เปลี่ยนใจแล้วจะรื้อดูแล้ว กดก้นมันลงไปก็ได้ นี่ ขุยมะพร้าวที่ กาบมะพร้าวสับที่เรารองก้นยังอยู่ ทำไมไม่มีรากอะไรเลย เอาหัวหายไปไหน อ๋อ นี่ไง เอาใช่ไหมนี่ ใช่หัวมันไหมนี่ เอา รากไม่มี มันไม่ได้รดน้ำนาน ใบมันทิ้งก็เลย อ๋อ เป็นกลมๆ เดี๋ยวล้างน้ำก่อน น้ำไว้ข้างๆ อ๋อ นี่ไงคะเพื่อนๆ มีสองหัวอยู่ในกระถางเดียว ปกติตัวนี้พี่บัวจิ้มมาจากแปลงใหญ่นะคะ ที่เป็นแปลงดั้งเดิม หัวมันก็จะมีลักษณะเล็กๆ เนาะ ดูดิ โตขึ้นมากเลย ตอน เป็นหัวใหม่หมดเลยนะคะนี่หัวเก่าก็จะอยู่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง โอ้อาการลงหัวเขาเป็นอย่างนี้เองเห็นไหมกลมกิ๊กเลยค่ะ เป็นเนื้อขาวๆใสๆตัวนี้นะคะ นะคะ นี่ก็ไกเซอร์เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน กระถางนี้ได้2หัว มาดูกระถางนี้ ดินลงไปก่อน เอาอันนี้ไม่มี เอามี <laughs> เดี๋ยวล้างก่อนนะ นี่ไง โอ้ พักกันลงหัวหมดเลยค่ะเจ้ากรุงไกเซอร์ เห็นไหม การสร้างหัวเขา พี่บัวจำไม่ได้ว่าปลูกกี่เดือนนะคะแต่ก็ปลูกใหม่ๆเนี่ยแหละประมาณสัก 3-4 เดือนที่เข้าวงการนะ จริงๆเริ่มจริงจังกับการปลูกบอนมา6 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าที่ขายได้จะขายได้ประมาณ4 เดือนเนาะก่อนหน้านั้น2 เดือนเป็นระยะเตรียมการ อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นแรกๆประมาณ5 เดือนได้เห็นไหม จากที่ไม่มีหัว หัวเล็กๆเนี่ยกลายเป็นกำลังลงหัวนะคะใส่กิ๊กเลย เดี๋ยวมาดูอีกกระถางหนึ่งนะคะ ลือให้หมดเลย อันนี้รู้สึก ใส่กระถางสวยๆนี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไกซือหรือเปล่าดู ลายมันเป็นอะไรวะ หรือมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่บัวใส่นะคะเป็น อีเหนาแต่ไม่เป็นไรปลูกไว้รวมกันก่อน เดี๋ยวมันงอกมาเป็นอะไรก็นั่นโอ้ทำไมมันหัวใหญ่จังเลย โอ้จนแบบไม่มีรากเหลือแล้วค่ะไม่ได้รดน้ำมัน รดน้ำแต่ว่ารากมันไม่ออกนะคะเพื่อนๆมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ เนี่ยอันนี้หัวไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ เน่าหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนยุบยุบตัวไป อ๋อแต่ว่าก็มีส่วนที่กำลังเกิดใหม่อยู่ค่ะเนี่ย2 3เขี้ยว นะคะ ยังมีกระถางไหนอีกวะเดี๋ยวลองเอามา เทให้หมด กระถางโน้น จิ้มลงไปนี่จะโดนหัวบอนไหม ลองก่อนนะคะ บอนอยู่ไหนเอ่ย เอาอันนี้มีรากเยอะด้วย เอา อยู่นะอยู่นะอยู่ไหนอยู่ไหน หาหัวไม่เจอ เอาอันนี้ทำไมหัวใหญ่จังเลยเนี่ย หัวเก่าด้วยไม่ใช่หัวใหม่ เอา โอ้นึกออกแล้ว ไอหัวใหญ่ๆอันนี้มีอยู่อันเดียวก็คือเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ที่เอามาจากสวนยายนะคะ แต่แล้วหัวมันจะเท่ากำปั้นเลยค่ะ ใช่ใช่แต่ว่ามันยุบแล้ว มันจะมีใหญ่สุดเท่ากำปั้นนี้เลยนะคะ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆ ขายไปแล้วขายเกือบหมด แล้วก็จะมีตัวที่ เอาลงกระถางประมาณ4กระถางที่หัวใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็หัวใหญ่ แล้วลงกระถางเล็ก ดูสภาพหัวเราขายกระถางได้70 บาทตอนนั้นนะคะ ไม่มีใครซื้อ เดี๋ยวเอามาผ่าดีกว่า แต่อันนี้มันเป็นหัวที่เพิ่งตัดมาประมาณ3 เดือนที่แล้วนะคะ ยังไม่มีการสร้างใหม่ ยังไม่มีการสร้างหัวใหม่ หรืออาจจะสร้างตรงนี้นี่นูนๆเนี่ย แต่ว่าเขี้ยวเต็มเลยค่ะ โอ้สวยมากๆ สภาพหัวดีมาก เขี้ยวเต็ม นะคะ ช่วงหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรทำก็ หรือเอากระถางบอนเก่าๆมารื้อดูหัวนะคะ ถ้าหัวมันไหนใหญ่เราก็ผ่าออกเป็น2 3 4นะคะ แต่ว่าถ้าหัวไหนไม่ใหญ่เราก็ฝังลงไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เลือกเอามาเฉพาะกระถางที่คิดว่าเป็นไกเซอร์นะคะ เพราะว่าจะได้จำได้นะคะ เวลาเพาะลงไปรวมกระถางใหญ่ ช่วงนี้เขาพักตัวพักใบทิ้งใบนะคะ ลงหัว แล้วก็ ใบก็ประกันทิ้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร หัวเขายังอยู่ในสภาพดี เจอน้ำเจอปุ๋ย เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ พามารื้อหัวเจ้ากรุงไกเซอร์แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่บัวด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย